Ozone ลูกตาเอ๊ะอู้สนุกจุดๆไปเลยตอนมาเที่ยว
นี่ โอ้ย
โอ้ย นี่ ถึงแล้วจุดชมวิว โอ้ไม่ไปภูเขาลูกใหญ่แล้วลูก ไปทางนี้ ภูเขาลูกเล็กๆน้อยๆ เราอยากไปภูเขาบู ผ่าครับน้ำตกโอ้โห น้ำตก น้ำตกโอ้โห
ได้ไหมมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้นี่ลูกวิวภูเขาโอ้โหมาไล่ชาครับไม่ล้มไม่ล้ม โอ้นี่สวยสวยทางแบบนี้แหละโอ้ เออจริงๆนี่แบบนี้ก็ได้เนี่ยนาข้าวอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ บรรยากาศดิ
โอเค
โอเค Ozone บอกโอเค โอเค
ชอบไหม
มัน มันควรไหมลูกมันควรไหม สวนลำไย
เอาเดิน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 
อุ้ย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  อยู่กับสวนชาที่เชียงรายครับผมโอ้โห ฮะ ว่าใครสร้างหมอกอีกแล้วนี่ครับบรรยากาศสร้างหมอก ที่สวนชานะครับเราต้องสร้างหมอก <laughs> บรรยากาศเวลาคนมาเที่ยวเนาะ พี่อันนี้ดอกชาเหรอครับดอกชากินไม่ได้เหรอ ดอกชากินได้ไหม
ได้อยู่มั้งเอาไปแปรรูป
แล้วเราไม่เอาดอกไปชงไม่ได้ป่ะ
หมอไม่เห็นเอาเอายอด
นะ เดี๋ยวแป๊บนึงดิ ไร่ชาสวนผสมครับ ชาที่เชียงรายอำเภออย่างนะซออำเภอพานมันบ่ อำเภอหาเรื่อง อยู่ตำบลไอ้ปาหุง มีแต่ต้นมะละกอนะครับป่าหุง โอ้นี่ของแท้ชาดี ชาดี Ozone Ozone ครับ ดูดู Ozone มาเที่ยวสวนชาโอ้โหหนาวมากเลยครับที่เชียงราย
ตัดต้นไม้
โอ้โหหนาวจุดๆทำไงหนาวจุดๆโอ้หนาวจุดๆโอ้
ปกติมันจะเป็นภูมิแบบหนาๆนี่มันตัดออกไม่ให้มันแตก
นี่ครับเจ้าของสวนชาของเราครับ นี่ครับชานี้นะครับเขาเป็นเจ้าของชานี้ <laughs> ชาแท้ๆ ป๊อดชาแท้ไหม โอ้นี่ชาแท้ครับ ว้าว โอ้ ช่อดอกครับชาจริงๆครับอันนี้ นี่นะครับที่เขาเผาๆกันบนภูเขา ที่เห็นเห็นควันนะครับเขาก็สร้างบรรยากาศนี่แหละ ชาแท้โอ้โหปลูกบนยอดดอยเลยนะครับ เขาว่ามันเป็นซาอากาศดีอะเนี่ย เออ
ออร์แกนิก
เออออร์แกนิก อุณหภูมิได้เนาะ
ไทยช้านี่มันมองไงไทยช้านี่
<laughs> อุณหภูมิได้ ครับวิวสามร้อยหกสิบองศานะครับ ที่เราขับมา เออ โอ้โห เห็นไหมครับแล้วก็มีกระท่อมครับ กระท่อม อยู่บนนี้หนึ่งหลังเอาไว้มานอนเก็บชานะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตรงอื่นกันต่อครับ ครับยอดชา ที่เรากินกินกันนี่แหละครับยอดชา ยอดอ่อนนี่แหละครับคือสุดยอดของยอดอ่อนเนาะ ครับ โอ้เอาแล้วครับหมอกเริ่มหนาแล้วครับ โอ้ หมอกหมอกที่เราสร้างเริ่มได้แล้วเดี๋ยว เราต้องรอพรุ่งนี้ <laughs> เราสร้างก่อนนี่ครับขี่มอเตอร์ไซค์มากัน นี่เวสป้าหนึ่งคัน สร้างหมอก ไป ชมไร่ชากัน ไม่ใช่ชากังลาวแล้วก็ไม่ใช่ ชา อย่างวะมันคือชาอย่างวะ ชา มันคือชาอะไร Ozone ชาไว้สูบนี่เหรอลูก <laughs> แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นสวนลำไยนะครับ บรรยากาศไร่ชาเรา ซอยยังน่ะนะ ล้อมมียังไว้อะ ชายังต้นชาอีดีล่ะ อ๋อบักช้ำ ชาออร์แกนิกอ่ะ อ๋อ อ๋อชาหรือซาดูดิชา ชา เรียกว่าชานะครับชอช้างแต่ถ้าซอโซ่จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง บ้านเราจะเรียกซา Ozone Ozone ลูกตาเอ๊ะอู้สนุกจุดๆไปเลยตัวมาเที่ยว
นี่ ร้องไห้แน่นอน
ห้องไห้นะถ้าเก้าเห็นแพะอ่ะ
โอ้ย นี่แพะไปก่อนไง
เออ
เจอแกะแท้แน่นอน
แกไปเจอแล้วเมื่อวานนี่ห้องไห้เอา นี่ครับดอกของชานะครับเกสรของดอกชาเรา บรรยากาศครับ โอ้โห มาพักผ่อนอยู่แบบนี้ก็ดีนะครับอยู่แบบนี้ก็มีความสุขเนาะ นะครับเดี๋ยวเราตามเจ้าของสวนชา ไปดูจุดชมวิวกันครับ ชอมันคือมีน้ำตกอ่ะที่มา มีน้ำไหลตลอด ไหลตลอดปีเหรอ นี่ครับสูงชันครับตามเจ้าของสวนไปดู Ozone ขึ้นไหวไหม ฮะ Ozone ขึ้นไหวไหมโอ้โห
ตีแพ้ครับ
เราจะไปตีตีแพ้เลยเหรอลูก อ๋อสวนดอกไม้ โอ้
มาทำน้องนะ โอ้ย
โอ้ย นี่ ถึงแล้วจุดชมวิว อย่าอย่าให้มิมิอุ้มเร็ว เดี๋ยวป๊าถ่ายวิดีโอให้อ่ะ โอ้ แดดกำลังออกครับ แสงแดดยามเช้า บนยอดดอยของเชียงราย Ozone มารับลมหนาว โหโหหน้าเปียกแล้วโอ้โหรักหมีรักหมีโอ้โห โอ้รักเกินจะกิน รักขนาดนั้นเลย โอ้โหครับ บรรยากาศครับ โอ้โห ดูวิวสวยๆลูก ดูวิวสวยๆลูก สร้างหมอกด้วยนะลูกมองเฉย ฮะ ไปไหนปะ ทากเหรอ เออทากกินเลือดนะ ทาก Ozone ระวังลื่นโอ้โซนมากับป๊าป๊าโอ้โอ้โอ้รองเท้าไม่ใช่ของเรานี่หว่าป๊าใส่ของใครมาวะ เออ คนที่หมื่นนั่นนี่ลูกโอ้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  ซ้อนเอารถอย่างมา เรารถอย่างเข้ามาเวลามันต่อย ว่าเราเพิ่นบ่บ่ได้เอารถกระบะเลยเพิ่นบ่มีรถกระบะเหรอ อ๋อ นี่ครับ Ozone ขับฟีโน่มาเที่ยวดอยสนุกสุดๆเลย ไหนน่าสนุกทำไมน่าสนุกสนุกโห สนุกโอ้สนุกไง Ozone สนุก
เย่
เย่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  โอ้ย